สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดู IP Address ของเครื่อง Defibrillator Zoll รุ่น X Series นะคะ เริ่มจากไปที่ตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลือก Supervise ค่ะ แล้วใส่ password ตามคลิปเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ password เสร็จแล้วให้กด Save ตามคลิปเลยค่ะ แล้วเลือก Communication ค่ะ แล้วเลือก View Connection Details แล้วเครื่องจะโชว์หน้าต่างดังคลิปนะคะ สำหรับ IP Address จะอยู่ช่องแรกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ